I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โชต้ากรูยิแจมซาร่าห่วยแตกแต่เกลียดลิเวอร์พูลพ่ายจุดโทษอาร์เซนอลร่วงคาราบาวครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจอดป้ายในศึกคาราบาวคัพแค่รอบสี่เท่านั้นนะฮะหลังแพ้ดวลจุดโทษอาร์เซนอล สี่ห้า หลังจากเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ใน เก้าสิบ นาทีคารังแอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับซึ่งเกมนี้ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปครองเกมได้เหนือกว่าและมีโอกาสทำประตูได้มากกว่าแต่ไร้ความเฉียบขาดซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับนายทวารทีมคู่แข่งด้วยนั่นก็คือเบนเลโน่ที่โคตรเหนียวหนึบเลยนะฮะโอ้โหยิงยังไงก็เซฟได้กระนั้นแล้วก็มีผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานได้น่าประทับใจแต่ก็มีบางคนที่น่าผิดหวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของโมเมดซาลาห์ ที่วันนี้นะฮะเล่นในห่วยแตกดับไปเลยนะครับในเกมนี้แต่คนที่เล่นดีก็มีนะฮะโจต้ากับกรูเยตและนี่คือผลสอบของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนในแมตช์แมตช์นี้เราไปดูกันเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหน่าเสียดายจริงๆแพ้ดวง เริ่มต้นที่อาเดรียนได้รับไปเจ็ดคะแนนทำได้ดีมากๆเลยนะฮะกับการป้องกันในจังหวะที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียกำลังจะยิงโล่งๆในช่วงต้นเกมจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะฮะก็โชว์เซฟลูกโขกของร็อบโฮลดิ้งก่อนที่จะเซฟได้อีกหนึ่งจุดโทษนะฮะในช่วงดวลจุดโทษแต่ก็ไม่วายนะฮะลิเวอร์พูลก็แพ้ไปนะครับวันนี้รับไปเจ็ดคะแนน เนโกวิลเลียมได้รับไปเจ็ดคะแนนหลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเกมกับลินคอล์นมาในเกมนี้ก็ยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้ดีมากเลยนะครับและมีจังหวะสกัดบอลสวยๆให้เห็นนะครับก็เป็นการ active ตัวเองขึ้นมาได้อย่างสุดยอดนะครับเจ้าหนูเนโกวิลเลียมรับไปเจ็ดคะแนน ลิสวิลเลียมได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนอาจจะมีหลุดๆไปบ้างนะครับแต่โดยรวมดูแล้วก็ยังมีความเยือกเย็นในการเล่นแถมจะกันกับลูกโด่งได้ดีเยี่ยมเลยนะฮะด้วยสถิติชนะดวลลูกอากาศถึงห้าครั้งซึ่งก็มากกว่าทุกคนในสนามนะครับสำหรับเจ้าหนูลิสวิลเลียมได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน เวอร์กิลฟานไดส์ได้รับไปเจ็ดคะแนน วันนี้ได้ยินคู่กับริสวิลเลียมซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นคู่แฝดนะฮะละไม้คล้ายคลึงกันจริงๆโดยในนั้นนี้นะอาจจะคุมแนวรับหลวมๆไปหน่อยในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นแถมเกือบทำประตูได้ด้วยในช่วงต้นครึ่งหลังก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวไปพัก เจมส์มิลเนอร์ได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนและเป็นกัปตันทีมนะครับ ทำผลงานได้น่าประทับใจเลยทีเดียวกับการยืนเป็นแบ็กซ้ายในเกมเกมนี้โดยเฉพาะเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งก็ไม่แปลกใจที่มีสถิติชนะแท็กเกิลถึงห้าครั้งในเกมเกมนี้นะครับ ก็ เป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะถือว่าเล่นได้อย่างสุดยอดรับไป เจ็ดจุดห้า คะแนน มาโกกุยิตได้รับไปถึง แปด คะแนนนะครับในนัดนั้นนี้แล้วก็เป็น Man of the Match เลยทีเดียวนะครับโอ้โห สองบอลดูดีเลยทีเดียวโดดเด่นมากในแดนกลางมีอิทธิพลต่อเกมสูงทั้งรับและรุก แท็กเกิลชนะถึง ห้า ครั้งสูงสุดภายในทีมร่วมกับเจมส์เบนเนอร์และเนโกวิลเลียมแถมมีโอกาสลุ้นทำประตูได้เสียวหลายครั้งเลยนะฮะจากการยิงไกลของเจ้าหนูคนนี้มาโกกุยิตนะครับรับไป แปด คะแนนแล้วก็เป็น Man of the Match เคอร์ติสโจนได้รับไป หกจุดห้า คะแนนทำได้ไม่ดีเหมือนเกมในรอบก่อนที่เจอกับลินคอนแม้จะยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาในช่วงหลังนะครับก็รับไป หกจุดห้า คะแนน ฮาร์รี่วิลสันได้รับไป ห้า คะแนนทำผลงานได้น่าผิดหวังเลยนะครับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแถมยิงจุดโทษพลาดอีกนะฮะซึ่งเป็นลูกสำคัญในการดวลเป้านะฮะทำให้ทีมลิเวอร์พูลแพ้ไปเลย ดูแล้วไม่น่าจะมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์หลงเหลืออยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าหนูแฮร์รี่วิลสัน โมเมดซาลาห์ได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนน อาจจะสร้างอันตรายได้บ้างในช่วงครึ่งแรกแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมที่ซาลาห์ค่อนข้างเงียบแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยและไม่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแม้แต่ครั้งเดียวนะครับโอ้โห ดิโก้โจตา ได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนเล่นในอันตรายเลยทีเดียวทางฝั่งซ้ายหาโอกาสลุ้นทำประตูได้ดีแต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ก่อนที่ตัวเขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับ ทาคุมิมินามิโนะได้รับไป เจ็ด คะแนนโดยรวมถือว่าน่าพอใจมีความขยันทุ่มเทและเกือบทำประตูได้ด้วยในช่วงท้ายครึ่งแรกโดยยิงไปชนคานจากจังหวะตามซ้ำลูกโขกของดิโก้โชตา เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันหน่อยนะครับดิวอกโอลิกิทันซาร่าในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ได้รับไป ห้า คะแนนนอกจากสร้างความแตกต่างในเกมนี้ไม่ได้แล้วยังยิงจุดโทษไม่เข้าอีกด้วยมหาเทพ โจโกเมทานฟันไนส์ในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ได้รับไป เจ็ด คะแนนลงไปทำหน้าที่แทนฟันไดได้ดีเลยทีเดียว จอร์จินวาในดุมแทนดิโกโชตาในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ได้รับไป หก คะแนน อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากในเกมเกมนี้แต่ก็ทำได้ดีในช่วงดวลจุดโทษนะฮะ นี่คือเกรดนักเตะของลิเวอร์พูลของพวกเราทุกคนนะครับ ต่อไปเราไปดูเก็บตกประเด็นหลังเกมกันหน่อยครับว่ามีอะไรกันบ้าง Man of the Match ในแมตช์นี้เป็นเบนเลโน่นะฮะ เจ็ดครั้งนะฮะคือจำนวนที่นายทวารชาวเยอรมันรายนี้เซฟได้ช่วยทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในเวลาปกติถึง เก้าสิบ นาทีนะครับแถมยังทำได้อีก สอง ครั้งในช่วงของการดวลจุดโทษชี้ขาดซึ่งก็ แบกทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมนี้นะฮะโอ้โหให้ทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายไปได้อย่างหวุดหวิดชนิดที่เรียกได้ว่าเจ้าบ้านโหมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ ต้นเกมก็เรียกง่ายๆว่าทั้งเกมเลยด้วยกันนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าเกมระดับท็อปแบบนี้แม้คุณจะเหนือกว่าแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่แน่นอนพอที่จะปิดเกมได้มันก็ยากมากนะครับที่จะจบด้วยการเป็นผู้ชนะในที่สุดซึ่งเกมนี้ต้องยกให้เขาเลยนะฮะเบนเลโน่โคตรเหนียว โดยปืนใหญ่นะครับก็เจองานหนักต่อเนื่องต้องต้อนรับการมาเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบต่อไปของศึกคาราบาวคัพนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะอันแสนหืดจับชนิดที่ต้องยื้อกันมาถึงการดวลจุดโทษในค่ำคืนนี้ พลพรรคเดอะกันเนอร์ก็ยังคงพบกับศึกหนักต่อเนื่องด้วยกันจะต้องไป จับฉลากเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้ก็คงต้องบอกว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าเองนะฮะก็พร้อมที่จะปะทะกับทุกทีมเช่นเดียวกันด้วยความมุ่งมั่นที่เพิ่มมากขึ้นพอสมควรในการเก็บชัยชนะในเกมเกมนี้ และแถมล่าสุดนะฮะพวกเขาก็ยังเพิ่งเอาชนะทีมของเจ้านายเก่าอย่างเป๊ปกัวดิโอล่ามาได้ในศึกเอฟเอคัพเมื่อปลายฤดูกาลที่ผ่านมาจึงน่าสนใจนะฮะและสามารถบอกได้ว่าณตรงนี้เลยว่าเกมเกมหน้ามันอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับปืนใหญ่พบกับเรือใบนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลของพวกเราต้องผิดหวังไปในวันนี้ก็คงต้องทำใจและมองถึงข้อดีว่าพวกเขาก็จะทุ่มเทกับฟุตบอลในอีกหลายรายการที่ต้องลงเตะกันในภายในปีนี้ต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ก็คงจะไปโทษใครไม่ได้นอกจากตัวพวกเขาเองจริงๆเพราะถ้าหากเฉียบขาดกันมากกว่านี้หรือว่าคมมากกว่านี้หน่อยนะครับก็คงจะมีอย่างน้อยแล้ว สองถึงสาม ประตูก็น่าจะชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้ไม่ยากนะครับแต่ต้องโทษตัวเองแล้วครับว่าเราไม่คมมากพอนะฮะโดยจังหวะยิงซ้ำตามน้ำของทาคุมิมินามิโนะก็หนึ่งจังหวะเห็นเห็นแล้วนะครับ แล้วก็มีประตูเบนเลโน่ด้วยนะฮะที่ช่วยเซฟกันอุตลุดเลยนะครับก็ทำให้เราตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังมีถ้วยอีกหลายใบที่ให้เราได้เก็บกันนะฮะก็ถ้วยใบเล็กสุดก็ตกรอบไปแล้วนะครับ แฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับเกมเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นได้ดีเลยนะครับเพียงแต่ว่าขาดความเฉียบคมและก็โชคเล็กน้อยเนื่องจากนายประตูของอาร์เซนอลวันนี้เรียกได้ว่าฟอร์มโหดจริงๆนะฮะเซฟกันแทบมือหักเลยนะครับ ก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็เชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพนะครับส่วนความคิดของแอดมินในแมตช์แมตช์นี้นะครับ เล่นดีแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราขาดเพียงแค่โชคเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองตุลาคมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.